ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็มาออกทริปนะวิถี biker นะครับเราจะออกเดินทางไปเที่ยวเขายายเที่ยงนะวันนี้ผมมากับแฟนผมนะครับไม่ได้ไปทริปใหญ่อะไรนะ ก็ขี่ไป พาแฟนไปเที่ยวสักครั้งนะครับที่เขายายเที่ยงนะนครราชสีมาจากกรุงเทพนะครับตอนนี้ผมอยู่เส้นบางเขนนะ เส้นเจ้าประกำ แล้ว แล้วก็เดินทางออกเส้น แยกตรงถนนหมายเลขสามสองนะแยกออกไปนะแต่ไม่ไปหมายเลขสามสองนะเอ่อนั้นจะไปอยุธยานะแยกตรงเส้นตรงนั้นแหละ นะครับรังสิตอะไรอย่างเงี้ยตรงขึ้นไปเลยนะฮะ วันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะคุณผู้ชม <laughs> วันนี้ออกกลางคืนนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าขับเผื่อขับเร็วไม่ได้ขับรถช้าไม่ได้นะ ก็เลยขับไปเรื่อยๆดีกว่านะครับเน้นความปลอดภัย โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ก็มาถึงนครราชสีมาแล้วนะคุณผู้ชมนะ โอ้โหขับมันจริงๆเลยคุณผู้ชม พอช่วงประมาณตีสามออกจากกรุงเทพนะครับวิ่งที่ถนนวิภาวดีรังสิตออกมานี่ ออกมาแล้วเราวิ่งทางหลักนะ โอ้โหอย่างไวเลยคุณผู้ชม รถนี่มันก็จะมีทางคู่ขนานนะแต่เส้นนอกนี่เขาอนุญาตนะฮะวิ่งในวิ่งนอกได้นะผมก็เลยวิ่งนอกเลย โอ้โหขับกันแบบ วุดนะครับมันมากคุณผู้ชม ตอนนี้เรากำลังไหลไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมโอ้โหสวย นี่ลอดใต้สะพานยังสวยเลยคุณผู้ชม แต่เมื่อก่อนเราขึ้นสะพานนะ ตอนนี้เราไม่ได้ขึ้นสะพานนะคุณผู้ชมก็ไหลยาวเลยครับ ตอนนี้อยู่นครราชสีมานะคุณผู้ชม เรากำลังจะมุ่งหน้าไปเขายายเที่ยงกันนะครับลำตะคองกันนะคุณผู้ชมนะโอ้โหทางด้านซ้าย เป็นหลุมเป็นบ่อหน่อย เข้าประตูสู่อีสานบ้านเรา <laughs> บ้านใครไม่รู้นะแต่รู้แต่ว่าเราอยากเที่ยวตอนเนี้ย โอ้โหสุดยอดเลยคุณผู้ชม ครึ่งทางแล้วนะตอนนี้มันทั้งหมดสองร้อยกิโลตอนนี้เข้าเหลืออีกร้อยกิโล ก็จะถึงเขายายเที่ยงนะคุณผู้ชม ผมก็ลากยาวไปก่อนนะ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ก็มาแวะที่ปั๊มนะครับ เราจะเข้าเขายายเที่ยงกันแล้วนะคุณผู้ชมนะตอนนี้ก็มานั่งพักกันอยู่นะครับคุณผู้ชมอืม อากาศเย็นหน่อยนะ ถึงแถวนครราชสีมาแล้วนะคุณผู้ชมนะ กำลังจะมุ่งหน้าไป อันนี้อะไรเนี่ยวัดพญาเย็นโค้งใต้อ๋อ ก็แถวนครราชสีมาแหละคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ไหลไปเรื่อยนะนี่ไงน้ำตกเจ็ดสาวน้อย นี่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยอยู่นี่ ตอนนี้ก็ไหลไปเรื่อยๆเลยคุณผู้ชม ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะหลุมเยอะมาก ปากช่องนครราชสีมานะครับแน่ โอ้ เมื่อกี้ติดขัดหน่อยนะครับรถผมเกิดอุบัติเหตุนะครับซึ่ง เป็นเหล็กนะคุณผู้ชม เหล็กเวียงใส่นะครับตรงอ่าตัวปั๊มหม้อน้ำนะครับจริงๆนี่ทริปนี้จะถอดใจกลับกรุงเทพแล้วนะคุณผู้ชม แต่ด้วยช่างที่นี่เก่งมากนะครับเขา เขาดูแลดีมากเลยศูนย์ยามาฮ่านะครับ ปากช่องนะครับ เขาหาอะไรมาเปลี่ยนได้ด้วยนะครับต้องขอบขอขอขอบคุณเขาจริงๆนะไม่งั้นได้ ต้องทิ้งรถไว้ที่นี่นะครับแล้วก็ ซ่อมแพง ทิ้งไว้อาทิตย์นึงถึงจะกลับมารับได้นะฮะเพราะว่าอะไหล่ไม่มี นะครับโชคดีที่เขามีอะไหล่ ที่ตอนนี้ใกล้จะถึงลำตะคองแล้วนะคุณผู้ชม ก็ขี่ไม่เร็วมากนะครับเจ็ดสิบกว่านะ เพราะว่าไล่ดูกลัวโค้ดขึ้นกันเพราะว่าเพิ่งตั้งใหม่นะครับแต่ช่างบอกว่าขี่ได้เลย ตามสบายไหลลื่นๆนะครับแต่ผมยังไม่บิดนะเพราะกลัวว่า ความร้อนจะสูงเกินไปนะ พวกสู้ว่าไหลไปเรื่อยๆดีกว่าเอาความปลอดภัยด้วยนะคุณผู้ชม โอเคครับตอนนี้ก็เหลืออีกสิบเอ็ดกิโลนะครับก็จะถึงแล้วนะฮะ <laughs> เขายายเที่ยง ตอนนี้เราก็ลัดเลาะไปเรื่อยกันนะคุณผู้ชม น้ำ โอ้ตอนนี้ต้องไปยูเทิร์นนะคุณผู้ชมก็ไกลอยู่นะ อืม น้ำตกเอ่อลำตะคองหรือเปล่า <laughs> ก็ขับมาเรื่อยๆนะครับตรงนั้นทางบนทางด้านบนน่าจะเป็นทางด่วนนะคุณผู้ชม คนที่นี่ น้ำใจดีมากเลยนะครับรถผมมีปัญหา ร่วมมือกันช่วยนะบางคนโอ้โหสองผัดอะ กว่าจะหาเจอนะครับ เป็นเรานี่งึกงึกงะแย่เลยนะคุณผู้ชมนะ แปดกิโลนะครับ ไกลเหมือนกันนะเนี่ยแปดกิโลเขาอ่ะ นี่คือแม่น้ำครับ อ่างเก็บน้ำอามลำตะคอง โอ้โห โอ้ biker แล้วโอ้ตัวแรงด้วย เอาแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเข้า ข้างหน้านะ เนี่ยผมถ่ายทางหน้าทางเข้าเลยนะคุณผู้ชม <laughs> ว้ายรถยูเทิร์น ให้เขาหน่อยเขาเป็นคนเจ้าถิ่นนะครับ โอ้เขายังมีน้ำใจหลบให้นะคุณผู้ชม รถขึ้นดอยนะ โอ้โหกลิ่นหอมจริงๆ เข้าแล้วคุณผู้ชม นี่เขาก็เข้าเที่ยวเหมือนกันเนี่ย มาแล้ว ตอนนี้เราจะขี่รถลุยกันแล้วครับคุณผู้ชมครับอืม อือหือ ของกินเพียบเลย กินกาแฟอะไรไหม เดี๋ยวไปกินด้าน มีมีมีขายด้านบนก็มีขาย นี่ไบเกอร์ ถึงแล้ว ฮะ เดี๋ยวมาแวะกินส้มตำแถวนี้แล้วกัน <laughs> ตอนนี้ก็ขึ้นดอยนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะไปพักรถข้างบนนะครับ ฮะ หูอื้อไหม กินน้ำลาย มันอยู่ที่สูงอะตัว ตอนนี้กำลังขึ้นดอยนะคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ก็ถึงแล้ว อ่ายินเขายายเที่ยงยินดีต้อนรับ โอ้ ถึงทันที เดี๋ยวก่อนจะไปปั่นจักรยานก็จะหาอะไรกินก่อนนะคุณผู้ชมหิว เนื่องจากเราเอ่อ ผมกำลังขึ้นดอยนะคุณผู้ชม เกียร์สามนะ เอาแล้วเว้ย มีโรงแรมด้วยนะตัว มีโรงแรมด้วยนะเนี่ย แล้วก็มีเขื่อนที่จะเที่ยวด้วย เนี่ย ด้านล่างเป็นแม่น้ำ เนี่ยภูเพียงเนี่ย เธอลอง search ในเน็ตดูเนี่ย ฮะ เออ เนี่ยก็จะเป็นน้ำตกเนี่ย แต่จุดกลางเต็นท์เนี่ย แต่เราจะมาทุ่งกังหันลมกันเดี๋ยวเวลาหมด ฮะ ใช่มากางเต็นท์กัน ฮะ แฟนไหน ไปคาเฟ่ดีตัวหาไม่ดีกว่าเหรอ อ่าเสียเงินหรือเปล่า สวัสดีครับเสียค่าเข้า ขอบคุณครับ เคยมาเปล่าทัศนศึกษา ตอนเด็กพี่มานะโรง โรงเรียนพี่พามานะเนี่ย อืม ฮะ อะไรนะ เนี่ยที่พี่มาแล้วก็ สมัยเด็กๆก็มา แต่มารถเมล์อย่างเงี้ย สวยครับคุณผู้ชม อ๋อ วันนี้ก็มาถึงเป้าหมาย มาช้าดีกว่าไม่มา <laughs> อู้ มอเตอร์ไซค์ก็เยอะ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ อืม ตูนเขาปั่นจักรยานเล่นกัน หามองจอดกัน อืม <laughs> ได้ไหม
Christmas trees on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause